โอ้
สวัสดีครับครับสวัสดี FC แฟนคลับทุกท่านครับ
ดีใจว่าว่าแม่นบ่เหรียญอยู่อู่ทองพี่น้อง
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปองตุล
ว่าแม่นเหรียญอยู่ภาคอีสาน
อ่ะอีกสองเพลงอาจารย์อุ้ง
คำเพิร์วัดลำเพลิน Official ครับ
เมื่อเช้า
อิงมีเพลงอะไรลูกจะไปฝากพี่น้อง
เมื่อเช้านี่ไปลาบหมูอยู่กุดคู่บาเก่ง
แฟนคลับ FC ครับ กำลังเข้ามาครับพี่น้องกำลังทยอยเข้า
โอ้ย
ผู้ใดบอกบัก
มาครับ
ขอบพระคุณครับผม
บักกันหัว
บรรยากาศ
ส
ขาวๆดิ
สดๆหน้างานครับพี่น้อง
าวสุพรรณขยันน่าดู
เช้าเช้าเช้า เช้า
ด้านหน้า
มันต้องเพลงนี้
เอาเพลงไหน
จะมี
อายุสิบเก้าฉันถือเขาเด้าอยู่ข้างโอ่ง
ทำบุญครับพี่น้อง
มาฟังเพลงพื้นๆเนี่ยภาษาภาษาสุพรรณโดยตรง
มีทำบุญ ร่วมทำบุญกับทางวัดครับพี่น้อง
นี่เพลงของเขาก่อน
ครับ
เออเพลงนี้ก่อน
ก็ดูมาหลาย
เออ
สาวสุพรรณขยันบอกที่เราเขาเดี๋ยวก็ไป
พาชมบรรยากาศหน้าประตูทางเขาครับ
ใครได้เป็นคู่เงินมีหมู่สามชั้นหน้าตาผ่านเพราะเขาแม่ห้องทางเพราะแม่คู่ขยันพวกเขาถูกบ้าน
ด้านนอกกะยังอีกหลายครับพี่น้องกำลังทยอยเข้ามาก็มีครับพี่น้อง
เอาแล้ว
ครับผม
เราที่เราดูแลจะต้องอย่างเออ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาจะเขาจะสื่อเนี่ย
มีการทำบุญกับทางวัด
แต่อันนั้นแม่มึง
ถ้าสองเพลงไม่ดีเลย
เราพี่เราครับของหน้าของข้าพี่ตั้งด่านนี่แล้วพี่เราก็จะไปหาไฟเลยครับหาไฟก็คือห้องน้ำนะ
คือเอาไปนะ เอาไป
แต่ว่าถ้าถ้าเยอะจริงๆแบบดันดันออกจากกัน
เออไปที่
อ๋อ
ขายตั๋วนะครับ
ของตลาด
ใช้ก็มี
ครับไปที่ตลาดเดี๋ยว
เอาสำหรับท่านเราที่อยู่ด้านนอกเรื่องของบัตรซื้อตั๋วเข้าสู่ภายใน
ปกติ ปกติทางนี้ก็จะทำกรณีพิเศษ
อ่า
ทำให้เป็นกรณีพิเศษ
ก็กำลังซื้อบัตรซื้อตั๋วครับกำลังทยอยเข้ามาครับพี่น้อง
เพราะถ้าผู้ใดก็ได้ใส่งานคนอยู่ก็ปวดมากเลย
เออแต่ว่าเอาแล้วพิเศษสำหรับเรื่องบอกเลย
ไม่ใช่
พ่อ
ด้านนอกก็ยังหลายครับยังอีกหลายครับท่านได้เข้ามาครับพี่น้อง
เดือนนี้ละกูว่าไอ้กูโง่เลย
ถือว่าสุดยอดครับ
นางอยู่เนี่ยเลย
บรรยากาศสดๆด้านหน้างานครับพี่น้อง
ผมไม่ยังที่เราลืมก็เพิ่นแล้วก็
จัดมาสองเพลงนะครับเข้าสู่
ทางนี้อะเป็นทำบุญครับพี่น้อง
ตอนนี้เลยเพลง
ต้องบอกว่าอยู่
ทางบุญกับทางวัด
ไอ้เรื่องมันเดียวเดี๋ยวขึ้นยืนลุกขึ้นยืนมันนั่งอย่างเดียวเลย
งานงานอะไรก็พูด
เออว่าว่า
มันมันเป็นคนธรรมดามันตัวเล็กก็จริงแต่ว่ามันใจใหญ่มากเลย
ใจใหญ่มากเลย
เนี่ยไปใส่มาใส่มันผูกอยู่ตลอดพี่น้องครับ
โอ้เจ้าบอกเขายังมันหมาพันหมาหล่อๆนะ
บ่ได้ว่ามันเป็นหมา
ซุ่มกันแล้วก็ปล่อย
คนหมายว่าผู้ใดเว้านี่บ่ได้ผิดใจแห้งมันบ่เน่า
เออ
แม่นครับ คนเขามีจิตมีใจเด้ แต่ก่อนเขาทำงานโรงงานนะเนี่ย
โอ้ เป็นเจ้าของบ่
บ่
เป็นทำงานที่อย่างล่ะครับ
เฮ็ดงานโรงงานครับ
ก็เริ่มออกมาคนก็หลายแล้วครับพี่น้อง
อืม
ทำโรงงานอะไรลูก
อ้าวชั้นใน
เฮ็ดกางเกงสันใน
โอ้ เอาคือได้เศร้าเถอะ ก็เลยเศร้าเห็ด
นะ
ได้เห็ดพออยู่ปัจจุบันนี่
ปัจจุบันไม่ได้อยู่แล้ว
เอาเป็นหยังคือบ่ได้อยู่
เท่าไหร่บ่
เอาคือถืออะไรออก
ตักบาทจะได้เขา
โอ้เวรกรรม
มันแม่นบ่
ไม่ใช่แต่ว่าจะว่ารักก็ไม่ใช่ เพราะว่าเขาจะเป็นคนที่แผนก
สะสม
แผนกพิสูจน์
บัดนี้บัดนี้ได้รักบ่บัดนี้
ใช่
ไม่เลย
เล่าสิอยุแผนกพิสูจน์
เออ
ว่าอันนี้เป็นเสื้อผ้ากางเกงผู้หญิงหรือผู้ชาย แต่ว่าเผอิญวันที่ถูกไล่ออกแกไปเดินไปหอผู้หญิงพอดี
เออท่านก็ได้รักไอ้กับเป็นกำลังใจให้ และปัจจุบันนี้เห็นอาชีพนี้อย่าง
อารมณ์ครับ
เนี่ย
อืมเห็นตรงปะ
นี่เพราะว่ามันเปิดร้านขายส่งสันได้เลย
อันนั้นเขาบังเก๋ไว้เขาบังเก๋
ออกมาเนี่ยรายงานตัวให้พี่น้องหูไปว่าเป็นผู้ใด
โอ้ย พี่น้องเอ้ยผู้ขา
ผู้ละคนเขาไม่ได้หูจักนะนี่
ผู้ขามือ
เตาไว้เตาขึ้นห้านนั่นละ
มือเพชรบันแพงคือเอาหรือพ้นหูจักหูจักบ่คุณล่ะหูจักพ้นหูจักหลายก็ข้ามหมอดผมดิ
เชส
นั่น เห็นว่า
เออ
เป็นไหน ครับ
อย่าลืมนะครับเข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับแวะเวียนทำบุญด้วยนะครับ
ครับผม
แล้วแต่จิตศรัทธาของพี่น้อง แต่ถ้าผู้ใดบริจาคใบสีแดงๆท่านจะได้รับพระสมเด็จ
อ่า
โอ้กระทับบุญมาแล้วว่ากันโอ้ยจะเป็นซึ่งในรถพระทับทับบุญมาแล้ว
โอ้
เป็นยังไง
เออ แม่มาว่ากันทับบุญงานของมันไกลสี่สิบบาท
โอ้ย
ไปทำบุญ
อ่า
ทำบุญหมองไหน
เอามันอิ่มท้องเนี่ย
ก็วันนี้พิเศษนิดนึงเป็นวันเด็กใช่ไหมวันนี้เป็นวันเด็ก
เอาไปยัง ใช่วันเด็ก
วันเด็กแห่งชาติ
จ้า
ใช่ไหมครับ
เนี่ย
แล้ว
ก็เขาหลักนี่
เนี่ยทุกคนที่เคยเป็นเด็กมาก่อนครับสมัยเป็นเด็กนี่ล้มลุกคลุกคลานกันเลยทีเดียวสำหรับพวกเรา
เด็กๆใช่ ตอนอายุประมาณเท่าไหร่ครับ
ฮะ
จะสู้ชีวิตหน่อย
ประมาณสอง
ขวบสองขวบ
สองขวบสองขวบนี่กำลังล้มลุกคลุกคลานกันเลยตอนนั้น
จะล้มลุกคลุกคลาน
เออผมขมอดพ่อคุณเดชเด้อพี่น้องเด้อนะครับกราบสวัสดีพี่น้องทุกคน เป็นหยังคือในนางจังซี่ ทั้งนอกเก้าอี้คืออีหยัง
เสียเงิน
นั่งสารคืออีหยัง
เสียเงินก็มาเสียเงิน
เพราะว่า
เป็นหยังคือได้ลองไว้วะเนี่ย
อ่ะเอาลอกไว้บัตรพิเศษ
ย่านเสียเตี๋ย
บ้า
เพราะว่าคันคันนั่งคันนั่งเก้าอี้อยู่หมองกลางนี่มันจะบังคนข้างหลังไง
เขาเอิ้นเขาเอิ้น เขาเอิ้นสโนดต้นนั่นน่ะ
ไม่ไม่ผมผมเคยมาเล่นตอนตอนเอาจริง ๆ ตอนมากับวงแม่นกน้อย
อ๋อนี่
คนแถวนี้นะ ไม่ต้องล้อมสังกะสีแค่เชือกเส้นเดียวก็ไม่มีการรอด ผมบอกเลย
ที่จริงได้ต้นฉบับมาจากนี้
สุดยอดมาก
ผมเคยไปทำครั้งหนึ่งอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษ
เออ
อ่า
ได้ต้นแบบจากพี่น้องทางการบุรีพี่น้องทางสุพรรณบุรี ใช้เชือกฟางล้อมบ่มีนางบ่บ่มียืนอยู่ข้างซื้อบัตรเข้าหมดนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ได้ไปเป็นเอาประสบการณ์ไปใช้จริงอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษ
อ่า อ่า
วันนั้นบัตรราคา 20 บาท เก็บเงินได้เกือบล้านแตกเมื่อกันได้จากนี้เลย
เนี่ย เห็นว่า การการแม่นบ้านเฮาสมัยเฮาเนี่ย
เออ
ตัวเฮาเนี่ย
ครับ
ตะกี้มันเป็นผาล้อมสีเขียว
อ้อมผ่าผ่าเขียวเขาไป
รอดครับ
บ่รอดซื้อปาดฉีกพร้อม
รอด เออสมัยสมัยเป็นวัยรุ่น
ว่า
อันนั้นวัยรุ่น
สมัยก่อนอายุสิบเจ็ดสิบแปดปีมารับไปรอบผ่านเนาะ
อ้าว นี่ใครเนี่ย ผมก็เริ่มดู โอ้โห
โอ้โห
ลืมเขาได้ยังไงเนี่ย
ไพ่ละไพ่ละ
ขอรายงานตัวหน่อยครับ
เหมือนจ่าเลยแต่งตัวเหมือนจ่า
นี่แหละพี่นี่แหละ พี่น้องไม่พ้นเพชรสุพรรณละเนี่ย
โอ้โห อันนี้ใบพด
อันนั้นไวยพจน์อันนี้ยี่สิบเอ็ดมิถุนาขอลาบวชแล้
นี่ โอ้โหเดี๋ยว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 รุ่นนี้จะลาบวชถึงแล้วลูกพี่
ว เพลงเขาอีแตกหมา
คันรุ่นนี้บ่ได้ล่าบวช
อันนี้ลาย
มีแต่ผู้สิบวชให้
อันนี้เดี๋ยวถ้าพ่อเป็นอะไรไปหนูขอบวชจูง
โอ้ยกูละจะจะได้จูงมึงอีเวนมึงจะพูดเลย
อ่ะสองผลงานเพลงอาจารย์
อาจารย์ต่อมาแล้วอาจารย์มาแล้ว
เอาพูดได้สิลองมาที่ไหนเอา
เอาคำมอนมาคำมอนมา
เอา
เออเอาจังหวะโจะโจะหรือเอาคำมอดดีกว่า
คำมอน
เพลงช้าๆ เพลงที่เอา
กราบนมัสการไปยังพ่อครูประหลัดชัยยศด้วยละเพคะโอเพครับโอ้
ค่ะกะย้ายนี่ก่อนน้อยแสงสว่างสวัสดีจ้า
อุปา ผมมีผู้ใดแนะนำให้
สวัสดีครับ
ผมไม่ผู้ถาม
จากเพชรบ้านแพงจ้า
อ่า บอกเลย
ท่านมาจากเทียไป
พอจ้า
แต่เสียงอีสานยุคแรก
มาอยู่จ้า
มาอยู่ วัดดอนคา
อาจารย์มาอย่าลืมตัวอาจารย์มา
นี่แหละที่เกิดของลูกแพรอุไรพรสิทธิวัดดอนคา
แสดงว่า
อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี
แสดงว่าลูกแพ้วแล้วพระมันเกิดอยู่นี่
สายาเขาเขาตั้งให้
มองเกิด มองเกิดเลย
โดยที่นี่เราไปใช้วัดดอนคาลูกกระพ้าลูกกระพ้า
เอาไฟเกิดนั่นแหละพอ
โอ้ยมึงนี่แต่สไตล์ จะเกิดเพราะ
เอาถ่ายรูปเด้อพี่น้องเด้อถ่ายรูปกับยายเด้แล้วขิงมาน้ำเด้อมันจะเต้นกลางข้อเด้ออ่ะ
อ่าพร้อมจะมาเลยไหมครับอาจารย์
อ่ะ อย่าลืมตัวครับ เราก็ฟังศิลปินที่แก่ที่สุดในวงการ
ผู้ใดคือ
พ่อแหลมเพิ่นเพิ่นจะลองเพลงที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ครับ
ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับพี่น้อง
มีเพจพิจารณา
เออนะ
เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้
เจ้ายังจำได้อยู่ดีพอแล้ว
อะไร
พี่น้องคอมเมนต์กันมาหลายๆครับพี่น้องก็เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า
โอ้ย เพลงหากิน
ที่
ครับ
โอ้จับเพลงได้นี่แสดงว่าจือเนี่ยเจ้าของ
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ยายแหลม